ใครตามหารถคอกรถตู้ทึบรถทำกินยังไงติดตาม Perfectcar กันไว้ได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากหารถไปวิ่งงานรายได้กันเป็นแสนเลยนะ แบบว่าบางคนยังไม่มีต้นทุนเนี่ยไม่อยากใช้เงินดาวน์ลองมาดู Perfectcar ได้ครับผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน ถึง เก้าพัน นะ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ Perfectcar Channel ครับ วันนี้ปั๊มคุณหมีใจดีคนเดิมเป็นผู้ดำเนินรายการเหมือนเดิมนะครับ ใครตามหารถคอกรถตู้ทึบรถทำกินยังไงติดตาม Perfectcar กันไว้ได้นะ และก็จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆครับ อย่าลืมเลยครับ กดก่อนเลยคุณผู้ชมกด Subscribe เอาไว้ก่อนได้เลยนะครับ กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วเดี๋ยวไปดูรถทำกินคันนี้พร้อมๆกันเลยนะครับผมก็ตามรูปหน้าปกที่ขึ้นไว้เลยนะครับ นี่คือเจ้า Toyota REVO สองจุดแปด ดีเซลเป็น สองจุดแปด J Plus นะครับผมแล้วก็เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะ คันนี้นะ เป็นรถมือเดียวนะครับ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร คันนี้ทำตู้ทึบมาให้เรียบร้อยแล้ว เผื่อเพื่อนๆ ชาว Perfectcar ของเราเนี่ยต้องการเอาไปทำวิ่งโลจิสติก เอาไปวิ่งขนส่งต่างๆนะครับ ก็ต้องบอกเลย ตอนนี้ธุรกิจสตาร์ทอัพมาแรงมากๆเลยนะครับ หลายๆที่มีโลจิสติกเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็น Best Express เจ แอนด์ ที หรือว่าจะเป็นแฟลตที่เป็นยูนิคอร์นตัวแรกของไทยกันเลยนะ หรืออาจจะไปวิ่งร่วมเป็นพวกเคอรี่หรือว่าอะไรพวกนี้ก็แล้วแต่ซัพพลายเออร์แล้วแต่โอกาสของคุณผู้ชมแล้วกันครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากหารถไปวิ่งงานรายได้กันเป็นแสนเลยนะ แบบว่าบางคนยังไม่มีต้นทุนเนี่ยไม่อยากใช้เงินดาวน์ลองมาดู Perfectcar ได้ครับผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน ถึง เก้าพัน นะ แล้วแต่ปีที่คุณผู้ชมเลือก แล้วแต่เครดิตที่คุณผู้ชมมีนะครับ อันนี้บอกเลยฟรีดาวน์ได้ผ่อนเดือนละ แปดพัน หรือ เก้าพัน และไม่มีค่าจัดค่าดำเนินการค่าโอนไม่มีเลยครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปดพัน หรือใครอยากมาดูรถนี่ บางนาลาซาล แปดเจ็ด ครับ อยู่ต่างจังหวัดไม่ยากครับ ร้อยเดียวโอนมาครับ ร้อยเดียวก็เสียวได้ เดี๋ยวจัดให้เลยนะคุณผู้ชมนะ มา มาดูกันเลยดีกว่า โปรเดี๋ยวไปดูท้ายคลิป ตอนนี้มาดูรถกันก่อน นี่เลยครับก็สีขาวสวยๆแหละ ก็หน้าตารีโวก็เห็นกันอยู่แล้วนะครับคันนี้ป้ายแดงกันขายกันแต่ หกแสน แน่นอนนะครับ เพราะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด ตอนเดียวนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะ ปี สิบเจ็ด วันนี้ใครตัดสดเนี่ยเอาไปเลย สี่หกเจ็ด นะครับ ส่วนใครซื้อไฟแนนซ์เนี่ยจองมาพันหนึ่งผมลดให้หมื่นหนึ่งอันกันสูงสุดเนี่ยก็ สี่พัน ลด สี่หมื่น นะครับ ราคาสุทธิก็จะเหลือเพียงแค่ สี่แสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะมามามาราคารู้แล้วมาดูของกันส่วนใครดูของและโดนใจก็วิ่งมาดูตัวรถจริงๆกันได้หรือว่าจะให้สไลด์ส่งถึงหน้าบ้านกันก็ได้นะครับอันนี้ก็ dimension ทางด้านขวาของตัวรถนะครับผมก็อยากให้เห็นเรื่องสภาพเรื่อง body กันเป็นหลักตู้ทึบทำมาใหม่ๆเลย ใครอยากเอาไปใช้วิ่งงานวิ่งอะไรก็ไม่ต้องไปเสียค่า <laughs> เรียกว่าไม่ต้องไปแจ้งจดทะเบียนไม่ต้องไปทำอะไรให้วุ่นวายครับอันนี้เราทำให้คุณพร้อมวิ่งอย่างเดียวเลยผ่อนอย่างเดียว ผ่อนถูกกว่าป้ายแดงประมาณเดือนละ สามพัน ถึง สี่พัน ด้วยนะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะเครื่องยนต์เป็น สองจุดแปด นะครับ สองจุดแปด วิ่งงานดีมากๆเลยท่อแต่งปลายเป็นปลาย เจ เอส มาให้นะครับวิ่งอากาศไหลออกดีขึ้นการวิ่งดีขึ้นอย่างแน่นอนนะ ด้านท้ายก็ประมาณนี้ครับ รถทำกินเนี่ยส่วนมากอยากให้เห็นเรื่องสภาพมากกว่าเรื่องออปชั่นมันเขาไม่เน้นกันอยู่แล้ว อ่ะอันนี้เห็นเรื่องสภาพเลยครับไม่ว่าจะเป็นล้อไม่ว่าจะเป็นตัวตู้ไม่ว่าจะเป็นตัว body รถนะครับ เนี่ย สองจุดแปด ก็จะได้พวกโครเมียมเพิ่มขึ้นมา ก็ใครมองว่าสวยก็แล้วแต่มุมมองนะครับส่วนผมก็มองว่าสวยแหละมันดูหรูขึ้นนะครับก็เป็นออปชันเล็กๆน้อยๆที่เขาเพิ่มเข้ามาแต่ที่พูดเนี่ยอยากจะย้ำว่าเกรดรุ่นมันไม่ใช่เกรดรุ่นรุ่นรองนะอันนี้มันเป็นเกรดรุ่นตัวตัวท็อปเลยแล้วกันของ สองจุดแปด นะครับ อ่ะภายในครับก็คุมโทนกันด้วยสีดำนะครับตามสไตล์ของ Revo เขาอยู่แล้วนะ อ่ะตัวบงตัวเบาะตัวคอนโซลไม่มีแตกเบาะไม่ขาดปีกไม่ล้มภายในสวยๆเดิมๆใช้งานได้ปกติครับ อ่าประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปบนรถหน่อยดูเลขไมล์หน่อย ก็เอาจริงๆถ้าซื้อรถทำกินยังไงก็ต้อง <laughs> โตโยต้าครับมันเป็นรถที่ใช้แล้วรวยคุณผู้ชมเพราะว่ามัน maintenance ง่ายอะไหล่ก็ถูกอะไหล่สามารถทดแทนกันได้หมดเลยไมล์แสนห้าตามที่ผมแจ้งไว้นะครับตรงนี้เลย ไมล์แสนห้าอ่ะไมล์แสนห้าวิทยุสามารถต่อบลูทูธได้นะครับและรวมในถึงเล่มต่างๆก็มีให้ครบนะ เล่มเขียวการ safety ของโตโยต้ามีครบคันนี้เรียกว่าไม่ค่อยได้แกะมาเลยแหละอ่ะสมองคู่มือครบๆโอเคครับอันนี้นะครับในสวิตช์เนี่ยครับมีปุ่ม Eco Mode หรือว่า Power Mode ด้วยนะไว้เรื่องโหมดในการขับขี่เผื่อมันทุกของหนักๆเนี่ยก็ใช้ Power Mode ก็ได้อันนี้ก็มีแรง torque มากขึ้นส่วน Eco ก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับผม อันนี้ก็ภายในก็คร่าวๆประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องหัวใจหลักกันแล้วก็เดี๋ยวเราไปสรุปราคากับโปรแล้วก็ของแถมที่คุณผู้ชมจะได้กันครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ก็ Perfectcar เราเคลมไว้ทุกคันเลยนะครับว่าเราไม่มีโดนหนัก กอไม้ตัดต่อโดนชนถึงโครงสร้างหลักนะถ้ามีเราก็พร้อมซื้อคืนเต็มราคาพร้อมปิดไฟแนนซ์กันให้เลยนะครับอันนี้ก็เห็นคันหน้าห้องเครื่องนี่ก็แห้งๆกันเลยนะ คันหน้าสวยๆห้องเครื่องแห้งๆอ่าประมาณนี้น็อตฝากระโปรงฝากระโปรงก็ยังสวยๆอยู่ครับ อ่าแผ่นเพจอยู่ครบ แผ่นซับความร้อนฝากระโปรงเดิมๆสวยๆ แล้วก็เดี๋ยวไปดูของแถมกันไปดู warranty ของ Perfect Car กันไปดูสิทธิประโยชน์ที่จะได้ถ้าเกิดมาซื้อรถที่ Perfect Car กันนะครับก็ย้ำอีกทีนึงนะเป็นเจ้า Toyota Revo เกรดรุ่นแบบ สองจุดแปด J Plus นะครับผมมาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับใครซื้อสด สี่แสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับส่วนใครซื้อไฟแนนซ์จองมา สี่พัน ลดให้ สี่หมื่น เหลือราคาสุทธิ สี่แสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทผ่อนเดือนละ แปดพัน ถึง เก้าพัน แล้วแต่ปีที่เลือกแล้วแต่เครดิตตัวลูกค้า อยู่ต่างจังหวัดโอนมาร้อยหนึ่งอาชีพรับเหมา อาชีพอ่าเรียกว่าค้าขายรถพุ่มพวงอายุเจ็ดสิบมา อายุงานเดือนหนึ่งลองมาคุยกันทำได้ดันกันมาเยอะแล้วนะครับผมและที่สำคัญเลยจัดโอนไม่มีเก็บแถมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ด้วยครับไส้กรองเปลี่ยนให้ขัดสีขัดให้ใหม่รับประกันเครื่องเกียร์กล่องตรวจเช็คความพร้อมยี่สิบเก้ารายการให้และเราซื้อ care card กับบริษัทเดอะบิลสมาร์ทให้ด้วยนะครับถ้าสมมุติใช้ใช้รถอยู่นะเจอว่ายางแตกแบตหมดลืมกุญแจในรถน้ำมันหมดโทรได้เลยยี่สิบสี่ชั่วโมงรถสไลด์รถเสียมีให้ครับมี service ให้หมดเลยปีหนึ่งเราซื้อความคุ้มครองให้ครับก็ยังไงฝากกันไว้ด้วยนะครับและอย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยใครกลัวรถคันนี้ไม่อยู่เบอร์โทรตรงนี้เลยหรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด พันนะครับผมสำหรับวันนี้ปักคุณหมีใจดีคนเดิมขออนุญาตขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมวันนี้ขอตัวลาก่อนครับสวัสดีครับ